อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1307 กลืนร่างและวิญญาณวิชาสวรรค์สูญสิ้น ทันสวรรค์ไร้ขอบเขตเริ่มต้นขึ้น9ตำหนักเปลี่ยนกลายเป็นอุกกาบาต9ลูกและก่อตัวเป็นแบบร่าง8โครงสร้างกระพริบอยู่ข้างในและหมุนเป็นวงกลมข้างใน8โครงสร้างมี7ดาราที่กำลังปลดปล่อยแรงกดดันอันตกตะลึงข้างใน7ดารามีกระดองเต่า6ทิศและลึกลงไปในกระบวยใหญ่มีธาตุทั้ง5ไหลวนในธาตุทั้ง5มีสี่ศักดิ์สิทธิ์กำลังร้องคำรามทุกครั้งจะเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกไปด้วย ลึกเข้าไปภายในสี่ศักดิ์สิทธิ์คือแสงแห่งพรสวรรค์ทั้ง3ที่ส่องสว่างในอวกาศใจกลางพรสวรรค์คือสองขั้วหยินหยางกำลังก่อเป็นโครงสร้างหมุนเวียนซึ่งทำให้ส่วนชั้นนอกหมุนไปด้วยพวกมันหมุนเร็วขึ้นจนไม่สามารถเห็นได้ชัดเจน สิ่งที่อัศจรรย์ก็คือ8ชั้นของทันสวรรค์นั้นกำลังหมุนด้วยความเร็วที่ต่างกัน ตั้งแต่2ขั้วไปจนถึง9ตำหนัก8ทันสวรรค์รูปแบบแตกต่างกัน ได้ก่อเกิดเป็น8วังวนหมุนด้วยความเร็วต่างกันและผสมผสานเข้าด้วยกันเสียงดังสนั่นกึกก้องคับฟ้าอยู่ในโครงสร้างหยินหยางที่กำลังหมุนวนแสงไร้สีระเบิดปะทุออกมาแต่กลับให้สัมผัสเช่นจะวี่ขอบเขตจี้ ขณะเดียวกันร่างกายหวังหลินก็หมุนไปด้วยทันสวรรค์ทั้งหมดในร่างเขาส่องเป็นเงาเหมือนข้างนอกและหมุนวนเช่นกัน ใจกลางของโครงสร้างหยินหยางมีขอบเขตจะวี่ถือกำเนิด วินาทีที่ขอบเขตจะวี่กำเนิดขึ้นมาร่างหวังหลินหยุดการแตกสลายวิญญาณดั้งเดิมหยุดแตกดับทุกอย่างหยุดลงและหวังหลินลืมตาขึ้นมา แสงสายฟ้าสีแดงเริ่มกระพริบวูบวาบในดวงตา เป็นแสงสายฟ้าสีแดงที่ไม่ได้ปรากฏในดวงตาหวังหลินมามากกว่าพันปีเส้นผมสีขาวพลิ้วสวายไร้แรงลมแสงสีแดงโผล่ออกมาจากรากผม วินาทีนั้นผมสีขาวของหวังหลินจึงเปลี่ยนไปเป็นสีแดง เป็นสีแดงโลหิตแววตาแสงสีแดงยิ่งรุนแรงขึ้นจิตสังหารท่วมทะลักขอบเขตจะวี่ตกลงมา ด้วยการเสียสละอย่างใหญ่หลวงและความมุ่งมั่นพร้อมตายเขาเผชิญกับทันสวรรค์ไร้จุดจบ ยามที่ร่างกายดูดซับโทษทันทั้งหมดเอาไว้เสี้ยวขอบเขตจวี่จึงกำเนิดขึ้นมา ในที่สุดหวังหลินก็ได้ขอบเขตจวี่ที่เขาเสียมันไปมาช้านาน ตอนนี้ขอบเขตจวี่ที่สร้างขึ้นจาก9ตำหนักไปจนถึง2ขั้วในอวกาศพลันเปลี่ยนเป็นลำแสงสีแดงยิงตรงใส่หวังหลิน หวังหลินเพียงหัวเราะแสงสีแดงยิงออกไปจากดวงตาร่อนลงในมือขวา จากนั้นคว้าจับขอบเขตจวี่จากทันสวรรค์ กลิ่นอายทำลายล้างเข้าสู่ร่างกายหวังหลินพิงต้านกับค่ายกลดินแดนปิดผนึกใช้ร่างของตัวเองที่คุ้นเคยกับขอบเขตจวี่เป็นตัวกลางเพื่อถ่ายโอนพลังขอบเขตจวี่เข้าสู่ค่ายกลดินแดนปิดผนึกค่ายกลดังสนั่นวิญญาณสมบัติปรากฏขึ้นมาต้อตอบ แต่กลับมีเส้นด้ายจำนวนมากผุดขึ้นเข้าพัวพันเพื่อป้องกันไม่ให้จิตวิญญาณสมบัติปรากฏขอบเขตจวี่จากทันสวรรค์เข้าทะลุผ่านร่างหวังหลินและเข้าสู่ค่ายกลอย่างบ้าคลั่ง ร่างหวังหลินถูกผลักดันถอยไปค่ายกลเสมือนตาข่ายที่กำลังโดนหวังหลินยืดออก หวังหลินปลดปล่อยสายฟ้าสีแดงจากนั้นใช้แขนขวาทุบใส่ค่ายกล ขอบเขตจวี่ที่กำเนิดในร่างเขาพุ่งออกมาใส่ค่ายกลด้วย การโจมตีครั้งนี้มีขอบเขตจวี่สองสายหนึ่งคือขอบเขตจวี่ของทันสวรรค์ และอีกหนึ่งคือของหวังหลินซึ่งผสานรวมกันจนส่งผลกระทบเกินจินตนาการ ด้ายเขียวในค่ายกลดินแดนปิดผนึกเพิ่มจำนวนขึ้น พวกมันเป็นเสมือนคลื่นที่แพร่กระจายและทำให้การทำลายค่ายกลอยู่ในระดับมหึมา เสียงดังสนั่นกึกก้องต่อเนื่อง ในเสี้ยววินาทีนั้นค่ายกลที่เสมือนตาข่ายโดนยืดออกมาจนเผยอาการพังเสียหาย รอยเปิดเล็กๆหนึ่งถูกสร้างขึ้น เมื่อเกิดช่องว่างออกมาเสียงกรีดร้องดังออกมาจากค่ายกล ขวานแยกสวรรค์ที่ต้าเสินจำได้ว่าเป็นของบรรพชนจึงปรากฏ ด้ายสีเขียวบนค่ายกลพังทลายทันทีและเริ่มต้านทานกับขวาน ทำไมเจ้าไม่ออกไปเจ้ากำลังรออะไรน้ำเสียงของเจ้าแห่งดินแดนปิดผนึกดังกึกก้องจากค่ายกล วินาทีนั้นช่องว่างในค่ายกลฉีกเปิดได้กว้างขึ้นจนเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่พอให้คนผ่านไปได้ หวังหลินลดขนาดตัวเองให้เป็นคนปกติโดยไม่ลังเล แขนขวาคว้าจับหลี่เฉียนเหมยไว้แน่นและพุ่งออกไปหาช่องว่าง สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าเขาคืออวกาศต่างแดนเป็นดาราจากดวงดาวโบราณ มีเซียนต่างถิ่นหลายร้อยคนกำลังสวมชุดประหลาดมองเขาด้วยท่าทีตะลึงงัน เหล่าเซียนพวกนี้คือคนของแดนสวรรค์โบราณ ทว่าพอเขาพุ่งออกมาได้ขวานเทพโบราณยักษ์ที่พัวพันกับด้านเขียวก็เป็นอิสระ มันฟาดลงใส่หวังหลินอย่างรุนแรง ด้วยการโจมตีนี้มันได้ส่งปราณขวานแยกสวรรค์พุ่งหาหวังหลินและมาถึงในพริบตา หวังหลินร้องคำรามใส่ปราณขวานนั้นด้วยท่าทีขึงขัง เจ้าเป็นอาวุธของเทพโบราณกล้าโจมตีเจ้านายเจ้าได้อย่างไร วินาทีที่ปราณขวานเข้ามาใกล้มันสั่นเทาราวกับกำลังดิ้นรน ทว่าท้ายที่สุดมันก็ยังกระพริบวูบวาบและแทงเข้าใส่หน้าอกหวังหลิน โลหิตสาดกระเซ็นไปทุกที่และเกิดแผลลึกบนหน้าอกใบหน้าขาวซีดและกระอักโลหิต หวังหลินโดนทันสวรรค์จนบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วตอนนี้มาโดนขวานโจมตีใส่จึงทำให้อาการบาดเจ็บแย่ลง วิญญาณดั้งเดิมพังทลายกระทั่งร่างกายก็ไม่สามารถฟื้นฟูได้เนื่องจากกลิ่นอายเทพโบราณภายในขวาน โลหิตไหลนองอวัยวะหวังหลินเริ่มแตกหักสายตาพร่ามัวแต่ก็จ้องไปยังค่ายกลดินแดนปิดผนึกพร้อมกับเดินโซเซไปข้างหลัง ตอนนี้ช่องว่างที่หวังหลินพุ่งออกมาได้ฟื้นฟูตัวเองจนหายเป็นปลิดทิ้ง อย่างไรก็ตามเส้นด้ายสีเขียวพุ่งออกมาใส่ช่องว่างอย่างบ้าคลั่งและดูเหมือนจะก่อรากไปด้วย ส่วนขวานยักษ์นั้นมันลอยอยู่ในค่ายกลชี้ปลายแหลมใส่หวังหลินราวกับมีจิตวิญญาณอยู่ข้างใน ผ่านไปสักพักขวานยักษ์ก็ค่อยๆหายเข้าไปในค่ายกล ขณะที่หวังหลินถูกดันถอยกลับและกำลังสลบไปเหล่าเซียนแห่งดาราจักรโบราณจึงตื่นจากภวังค์พวกเขามองหวังหลินด้วยจิตสังหารเข้มข้น การแข่งฆ่าระหว่างดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอกช่างไม่มีเหตุผล ต้องกล่าวว่าเป็นการแข่งฆ่าระหว่างสองเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกัน และมีเพียงเผ่าเดียวที่จะเหลือรอดฆ่าเขา เขาโผล่ออกมาจากดินแดนชั้นในและบาดเจ็บสาหัสแล้วฆ่าเขาและส่งกลับไปที่เผ่าจะได้รางวัลอย่างงามแน่นอน เขาโดนจิตวิญญาณค่ายกลทำร้ายจนบาดเจ็บและกำลังจะตายฆ่ามัน ผู้คนของดาราจักรโบราณเต็มไปด้วยจิตสังหารเข้มข้นแววตาแต่ละคนโหดเหี้ยมอำมหิตพุ่งเข้าหาวังหลิน เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกทั้งหมดนี้มีระดับบ่มเพาะที่แตกต่างกัน ระดับต่ำที่สุดคือขั้นชำระสวรรค์ และสูงที่สุดคือขั้นทลายสวรรค์สูงสุด เหล่าเซียนหลายร้อยกำลังใกล้เข้ามา พวกเจ้าแรนหาที่ตายหวังหลินอ่อนแอมากและบาดเจ็บสาหัสแต่แววตาเย็นเฉียบที่นี่คือดินแดนชั้นนอกเป็นสถานที่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนจากสิ่งที่เขาเห็นในดินแดนเจ็ดสีมันเป็นสถานที่ที่เหล่าบรรพชนดินแดนปิดผนึกต้องการเข้าไป วันใดที่เซียนรุ่นหลังทะลวงผ่านค่ายกลนี้ไปจะทำให้คนนอกเช่นเจ้าทั้งหมดต้องสูญสิ้นสายธารโลหิตจะไหลนองไปทั้งดินแดนชั้นนอก เสียงคำรามของเทพตนนั้นดังกึกก้องฟังชัดในหูวังหลิน ดวงตาเย็นเฉียบมองไปยังดาราจากดวงดาวต่างแดนเบื้องหน้า และหันไปยังค่ายกลดินแดนปิดผนึกที่กำลังจางหายไปหนึ่งดินแดนเป็นทั้งชีวิตของคนมากมาย เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกเข้ามาใกล้ในพริบตา สีหน้าท่าทางแต่ละคนเต็มไปด้วยจิตสังหารดุดันซึ่งทำให้หวังหลินเห็นชัดเจน ดวงตาหวังหลินส่องสว่างขึ้นแขนซ้ายสร้างผนึกก่อนจะชี้ไปที่หน้าอกตัวเองหลายครั้ง เอ่ยน้ำเสียงสงบนิ่งแดนสวรรค์กลืนกินร่างและวิญญาณวิชาสวรรค์ดับสูญ ตอนที่ฉิงชุ่ยปรากฏตัวในแดนสวรรค์อัศนีเขาบ้าคลั่งสังหารอย่างสนุกสนาน วิญญาณดั้งเดิมของเซียนทั้งหมดที่เขาฆ่าไปต่างก็ถูกกลืนกิน เลือดเนื้อโลหิตทั้งหลายโดนดูดซับกลายมาเป็นอาหารหล่อเลี้ยงให้ฉิงชุ่ยฟื้นฟูตนเอง วิชาอันโหดเหี้ยมน่ากลัวนี้ถูกฉิงชุ่ยสร้างขึ้นมา ในตลอดทั้งชีวิตเขาสอนให้คนอื่นเพียงคนเดียวคือหวังหลินเท่านั้น ในโลกนี้ในดินแดนชั้นในหรือชั้นนอกมีเพียงหวังหลินและฉิงชุ่ยที่รู้จักวิชาเทพนี้ นี่มันวิชาเทพอะไรกัน เห็นได้ชัดว่าเป็นวิชามาแน่นอน เป็นครั้งแรกที่หวังหลินใช้มันร่างกายเขาแห้งเหี่ยวอย่างรวดเร็วจนเหมือนโครงกระดูกกลิ่นอายบ้าระห่ำโผล่ออกมาจากร่างกายกระทั่งแผลเป็นบนหน้าอกยังเคลื่อนไหวจนไม่มีเลือดไหลออกมา ยามที่เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกมาถึงเสียงหัวเราะชั่วร้ายดังลั่น หวังหลินก้าวเท้าไปข้างหน้าเปลี่ยนกลายเป็นหมอกสีดำก่อนจะพุ่งเข้าหาเหล่าเซียนเสียงกรีดร้องเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเกินบรรยายดังระงมสั่นสะเทือนผืนปฐพี เหล่าเซียนรอบด้านทั้งหมดต้องเปลี่ยนสีหน้าเมื่อได้ยินเสียงเหล่านี้ หมอกสีดำผสานกับโลกและหายวับไปทิ้งไว้แต่เพียงเซียนที่โดนจับได้เซียนคนนั้นเหลือแต่เพียงเถ้ากระดูกและดวงตาบ้าคลั่งบนใบหน้ายังมีความหวาดกลัวไม่หายไปไหน ร่างกายโดนกลืนกินจนซูบผอมแตกสลายและเลือนหายไป ฝันร้ายเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแก่เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกที่คุ้มกันค่ายกลแห่งนี้ หวังหลินตอนนี้เข้าสู่ดินแดนชั้นนอกและสามารถใช้มิติได้ทั้งยังมีวิชาเทพกลืนกินอีก มันคือฝันร้ายที่ใหญ่หลวงที่สุดของทุกคน สายหมอกสีดำพลันปรากฏขึ้นด้านหลังเซียนขั้นชำระสวรรค์คนหนึ่งเขาไม่มีเวลาแม้แต่จะหันกลับมามองพลันรู้สึกเจ็บปวดจากด้านหลัง หมอกสีดำพุ่งเข้าไปในร่างเขาและขยายอย่างบ้าคลั่งพร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวน วินาทีนั้นเองร่างกายก็ระเบิดแหลกเหลว โลหิตสาดกระเซ็นไปทั่วทุกที่ฝันร้ายได้เริ่มขึ้นแล้ว ตอนที่ 1308 ต้าเสิน เซียนคนนั้นขยายตัวออกอย่างรวดเร็วและระเบิดเป็นเลือดจำนวนมากทว่าเลือดนั้นควบแน่นกลับมาอีกครั้งและถูกหมอกสีดำดูดซับ แม้กระทั่งวิญญาณดั้งเดิมก็ถูกกลืนกินไม่มีเหลือ เสียงกรีดร้องก่อนตายดังกึกก้องในสถานที่อันเงียบสงัดและแพร่กระจายกว้างไกล ขณะที่เหล่าเซียนในดินแดนชั้นนอกตกอยู่ในอาการตื่นตะลึงชายคนหนึ่งระดับขั้นทลายสวรรค์ระดับสูงสุดรีบร้องตะโกนออกมา ตั้งค่ายกลเหล่าเซียนถอยร่นในคราเดียวสองฝ่ามือแต่ละคนสร้างผนึก อักขระที่แตกต่างกันเริ่มกระพริบตรงกลางหน้าผาก ทว่าในตอนที่ชายชราคนนั้นร้องตะโกนสีหน้าพลันเปลี่ยนไปและรีบล่าถอย หมอกสีดำที่ดูดซับเซียนได้พุ่งเข้าหาเขาไม่กี่วินาทีถัดมามันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ชายชราขั้นทลายสวรรค์สูงสุดใช้พลังดั้งเดิมในร่างทั้งหมดโดยไม่ลังเล พลังดั้งเดิมพรั่งพรูและระเบิดแพร่กระจายโดยมีเขาเป็นจุดศูนย์กลางเขาบาดเจ็บสาหัสหากเรากระจายกำลังเขาไม่อาจเข้าใกล้ทว่าก่อนที่จะทันได้พูดจบ หมอกสีขาวปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าด้านหลังเขา ในหมอกสีดวงตาคู่หนึ่งแฝงสายฟ้าสีแดงขอบเขตจะวี่พริบตาเดียวมันก็หนาวเย็นสุดขั้วดั่งค่ำคืนฤดูหนาวแสงสายฟ้าสีแดงสะท้อนกับสายตาเซียนทุกคนที่นี่ขอบเขตจะวี่สีแดงโลหิตกลายเป็นสิ่งเดียวในความคิดทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูม่านตาของชายชราขั้นส่องสวรรค์สูงสุดมันสะท้อนเป็นสายฟ้าสีแดงอยู่ข้างใน สายฟ้านั้นพุ่งออกมาจากหมอกดำและตรงเข้าหาชายชรา ชายชรากรีดร้องสองฝ่ามือสร้างผนึกปรบมือหลายครั้งพร้อมกับล่าถอยมือซ้ายยื่นเข้าหาความว่างเปล่าทันใดนั้นปรากฏโล่ใบหน้าประหลาดขึ้นด้านหลัง ชายชราไม่เคยพบเจอวิกฤตความตายรุนแรงเช่นนี้มาก่อนเขาเพ่งสมาธิไปที่สายฟ้าสีแดงอย่างเต็มที่ จักรวาลและอวกาศไร้ขอบเขตกระนั้นที่นี่มีเซียนหลายคนชายชราจึงไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว ในจังหวะนั้นเองดวงดาวทั้งหมดสวรรค์และเหล่าเซียนรอบตัวเขาหายไป สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในสายตาชายชราคือสายฟ้าสีแดงที่กำลังเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วแขนขวาบรรจุระดับบ่มเพาะทั้งหมดของตัวเองและปรบมือยิงคลื่นพลังดั้งเดิมอันรุนแรงออกไป พวกมันเปลี่ยนกลายเป็นวิชาที่แตกต่างกันหลายอย่างเข้าหยุดสายฟ้าสีแดง แต่สายฟ้าแดงแข็งแกร่งเกินกว่าจะมีใครจินตนาการถึง เสียงดังสนั่นกึกก้องในพริบตาเดียววิชาที่ชายชราใช้ออกมาไม่มีค่าพอจะหยุดสายฟ้าแดงได้ พวกมันทั้งหมดถูกทำลายในทันทีสายฟ้าแดงเจาะทะลวงทั้งหมดและเข้าใกล้โล่ประหลาดนั้นด้วยชายชราใบหน้าถอดสีสองฝ่ามือกันอยู่บนโล่ร้องคำรามอย่างดุดัน จิตวิญญาณบรรพชนปกป้องทว่าก่อนจะทันได้พูดจบแสงสีแดงกระแทกเข้าใส่โล่ทันที เสียงแตกร้าวดังกึกก้องไปทั่วดวงดาราเข้าสู่โสตประสาทของเซียนรอบด้านทั้งหมดพวกเขาจ้องมองอย่างโง่งม ดวงตาเผยความหวาดกลัวและหวาดหวั่นสุดชีวิตใบหน้าประหลาดบนโล่ขยับเคลื่อนไหวตอนที่สายฟ้าแดงเข้ามาใกล้และมันเผยทีท่าว่าจะกลืนกินสายฟ้าแดง สายฟ้าแดงเข้าไปในปากและเกิดเสียงดังสนั่นอยู่ข้างใน ใบหน้าประหลาดส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนก่อนจะแตกสลายพร้อมสายฟ้าแดงแทงทะลุออกมาฉีกกระชากโล่ให้เป็นชิ้นๆเมื่อโล่พังทลายไปแล้วสายฟ้าแดงกระพริบวูบวาบเข้าสู่ชายชราร่างกายสั่นสะท้านดวงตาเหม่อลอย โลหิตไหลซึมออกจากรูขุมขน สายฟ้าแดงพุ่งทะลวงเข้าสู่ร่างกายและสัมผัสกับวิญญาณเขาทำให้แตกดับโดยไร้การต่อต้าน วิญญาณแตกดับวิญญาณดั้งเดิมดับสูญจากนั้นพลังชีวิตทั้งหมดหายไปจากร่างกาย หมอกสีดำล้อมรอบร่างชายชราวินาทีถัดมาหมอกก็หายไปเหลือทิ้งไว้แต่เพียงกระดูกและสลายเป็นขี้เถ้า นี่คือเซียนดินแดนชั้นนอกหรือน้ำเสียงมืดมนดังออกมาจากหมอกสีดำและสะท้อนไปทั่วดวงดาว น้ำเสียงนี้จุดปะทุความตื่นตระหนกและหวาดกลัวให้รวมอยู่ในใจเซียนหมอกสีดำเสมือนฝันร้าย เมื่อมันเผชิญหน้ากับใครคนผู้นั้นจะต้องตายอย่างโหยหวน พวกเขาคิดว่าเหล่าเซียนดินแดนชั้นเป็นเหมือนฝูงแกะไม่คู่ควรจะเป็นภัยคุกคามเลยด้วยซ้ำ ทั้งยังเชื่อว่าพวกดินแดนชั้นนอกคือเต่าแห่งสวรรค์ของดินแดนชั้นใน คนทุกคนของดาราจักรโบราณถือว่าเป็นเต่าสวรรค์ของเซียนดินแดนชั้นใน ดินแดนชั้นในเป็นเหมือนสถานที่รกร้างที่มีแต่ความป่าเถื่อนทว่าตอนนี้ความคิดทั้งหมดนั้นพังทลายไปแววตาแต่ละคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวมหาศาล ทั้งหมดล่าถอยโดยไม่ลังเลไม่กล้าสู้กลับและสิ่งเดียวในหัวคือหนีหนีหนี ในหมอกสีดำมองเห็นร่างหวังหลินกำลังเลียริมฝีปากได้อย่างเลือนลางวิชากลืนกินนี้ทรงพลังยิ่ง หลังจากกลืนกินไปหลายคนอาการบาดเจ็บของหวังหลินฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วความรู้สึกไม่อึดอัดหลังจากกลืนกินคนเข้าไปเป็นเหมือนการกินผลไม้สวรรค์มันหอมหวานและยากจะหยุดได้ ดวงตากระพริบสีแดงยามที่เหล่าเซียนหลายร้อยกระจายตัวกันออกไป หวังหลินหัวเราะและก้าวออกมาจากหมอกสีดำเข้าหาพวกเขา ร่างกายผอมเพรียวก้าวเดินออกจากหมอกราวกับเพิ่งเดินออกจากขุมนรกเขาพุ่งเข้าหาเซียนใกล้ๆซึ่งไม่ได้แก่ชราแต่ยังเยาว์วัยแววตาอีกฝ่ายเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเกินอธิบาย เมื่อหวังหลินมาถึงเขาถึงกับลืมต่อต้านและกรีดร้องสุดเสียง ทว่าเสียงกรีดร้องที่เพิ่งเริ่มต้นนั้นพลันหยุดชะงักแขนซ้ายหวังหลินคว้าเข้าที่คอและจากนั้นพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่หยุดชายหนุ่มสำลักจนไม่สามารถร้องออกมาได้ร่างกายสั่นเทาพร้อมกับมีหมอกสีดำโผล่จากร่าง ร่างกายแห้งเหี่ยวในทันทีวิญญาณดั้งเดิมวิญญาณตนเอง พลังดั้งเดิมและพลังชีวิตต่างถูกแขนซ้ายหวังหลินดูดซับไป ดวงตาเบิกกว้างและพร่ามัวในวินาทีต่อมาร่างกายระเบิดออก แม้กระทั่งโลหิตยังถูกหวังหลินดูดซับราวกับทั้งร่างเขาโดนแขนซ้ายหวังหลินกลืนกิน เมื่อเขาแตกสลายหวังหลินจับเซียนอีกคนได้คราวนี้เป็นหญิงสาวดูเปราะบาง ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความหวาดกลัวไร้ก้นบึ้งเป็นครั้งแรกที่หวังหลินกลืนกินคนตอนที่ยังถูกหมอกปกคลุม และถึงแม้จะน่ากลัวแต่ไม่มีฉากนองเลือดทว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้มันส่งผลกระทบต่อจิตใจ เมื่อเขาเข้าไปใกล้กลิ่นคาวเลือดแตะจมูกนางจนกรีดร้อง นางพยายามถอยหนีแต่กระแทกใส่หน้าอกหวังหลินและถูกผลักไปข้างหน้าเสียงกรีดร้องรุนแรงและร้องเสียงแหลมร่างกายนางสั่นเทาและหดเหี่ยวอย่างรวดเร็วความน่ารักงดงามไม่เหลืออยู่อีกแล้วเหลือเพียงแต่กระดูกปีศาจเขาเป็นปีศาจขณะที่เสียงกรีดร้องดังระงมเหล่าเซียนทั้งหมดวิ่งหนี ทั้งหมดมีแต่ความตื่นตระหนก หวังหลินเริ่มจะกลืนกินเร็วขึ้นและเร็วขึ้นต้องขอบคุณวิชาบิดมิติ เหล่าเซียนหลายร้อยที่นี่จะหนีไปไหนพ้นหวังหลินไล่จับกลืนกินทีละคนไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงทั้งหมดคือศัตรูของเขา ไม่มีเหตุผลให้กับการต่อสู้ระหว่างดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอกมีเพียงการแข่งฆ่าเท่านั้นฉากนองเลือดนี้ดำเนินต่อไปนอกค่ายกลดินแดนปิดผนึกค่ายกลเป็นเพียงสักขีพยานให้กับการนองเลือดครั้งนี้ วันหนึ่งเมื่อชนรุ่นหลังทะลวงผ่านค่ายกลนี้ไปได้จะทำให้คนนอกเช่นพวกเจ้าทั้งหมดต้องสูญสิ้น สายธารโลหิตจะไหลนองในดินแดนชั้นนอก โลหิตไม่ได้ก่อตัวเป็นสายน้ำแต่มันน่าตกตะลึงยิ่งกว่าสายน้ำเสียอีกขณะที่กลืนกินอย่างต่อเนื่องหวังหลินฟื้นคืนพลังมาได้ในระยะเวลาสั้นๆ วิญญาณดั้งเดิมฟื้นคืนและเป็นรูปเป็นร่างมีเพียงอาการบาดเจ็บบนหน้าอกที่กำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆเหล่าเซียนส่วนใหญ่โดนเขากลืนกินไป ที่เหลือประมาณ100 คนมีระดับบ่มเพาะสูงที่สุดหลบหนีไปได้ไกลด้วยแววตาหวาดกลัวและขนลุก หวังหลินเลียริมฝีปากพลันหันกลับมามองเซียนที่กำลังหนีหมอกสีดำแพร่กระจายออกไปและปกคลุมพื้นที่ ไม่มีใครหนีรอดไปได้ทันใดนั้นหวังหลินเริ่มสร้างวังวนด้วยหมอกสีดำและหมุนอย่างรวดเร็ว วังวนขยายขนาดขึ้นและปลดปล่อยพลังดึงดูดทรงพลัง เซียนที่กำลังหนีเกิดอาการช้าลงและต่างก็หวาดกลัวเมื่อพบว่าร่างตนเองกำลังถูกดูดเข้าไป ความหวาดกลัวสุดชีวิตและฉากนองเลือดก่อนหน้านี้ทำให้เซียนที่กำลังหนีรู้สึกสิ้นหวัง ทว่าวินาทีนั้นหวังหลินมีสีหน้าเปลี่ยนไปมหาศาลเขามองขึ้นไปไกล โบกสะบัดแขนให้หมอกสีดำเปลี่ยนเป็นท่อนแขนคว้าจับเซียนรอบๆด้านโดยไม่ลังเล หมอกสีดำพัวพันกับเซียนคนหนึ่งและเริ่มกลืนกินเสียงกรีดร้องดังระงมทุกคนที่เฝ้าระวังค่ายกลตายกันหมด หลังจากกลืนกินเซียนพวกนี้ไปหวังหลินรีบก้าวเท้าและหายวับอย่างไร้ร่องรอยจังหวะที่เขาหายไป เสียงคำรามบ้าคลั่งดังออกมาไกล หวังหลินร่างใหญ่ยักษ์เทียบกับท้องฟ้าดวงดารากำลังมุ่งหน้ามาที่นี่